เชดโตใจถึง โอ้ยทุกคน ดูจากเหงื่อแตกเราก็รู้นะฮะโอ้ นี่ของแปลก ป๊าดอะไร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Doozy Channel อีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่ที่เยาวราช
ตอนนี้เราจะไปทำอะไรกัน
เราจะไปสร้างยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ ขอเพลงยุทธศาสตร์หนึ่งเพลง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ความตั้งใจที่
มือที่เราจะเกี่ยวเอาขนมมากิน
โคตรเยี่ยเลย
กินอะไรเดี๋ยว
กินอะไรดีนะฮะ signature ของที่นี่คืออะไรครับ
ไม่รู้
อาหารจีนดิโอ้โห
จริงเหรอ
ที่นี่มึงดูดิ เมืองจีนชัดๆโอ้โห
ไอติมอะไรวะมีด้วยเหรอวะ
ไอติมเหรอไอติมอะไรอ่ะ
เยาวราชอะอะไรวะ
เยาวราช
แต่นึกชื่อไม่ออกอะ
แต่รู้ที่ปะรู้ที่ปะ
จำไม่ได้เนี่ยนานแล้ว
ชิบหายแล้วกู random สินะ เหมือนเปิดกล่องสุ่มเลยนิ้ง
ทำไมวะ
ฮะสุ่มหาของกิน
เอองั้นแค่อยากกินร้านไหนก็กินแล้วกันนะ
โอเค
แต่มันมีร้านหนึ่งเว้ยที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะกระเพาะปลาอร่อย
กระเพาะปลาใช่หรอ
ใช่
นี่มีเด็กด้วย เชโต้โคตรเท่โคตรเฟี้ยวทำได้ปะ
ใช่ อย่างเงี้ย บัวลอยเหรอนะ
บัวลอยเหรอ สักชามไหมลองชิมหน่อย
เอาวะเอาวะ
ชิมไปเลย สั่งอะไรครับวันนี้
สั่งสาคูแคนตาลูป
สาคู
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินสาคูอะนะ
เคยกินสาคูแต่ว่ามันอยู่กับแคนตาลูปไง
อ๋อนี่คือหา search Google เหรอฮะ โอ้โห
ถ้า search Google แล้ว
ได้ข่าวว่าเคยเรียนที่นี่มาใช่ไหมฮะ
แต่แค่ไม่ถึงเทอมเลย
อ๋อไม่ถึงเทอมหมายถึงโดนไล่ออก
ออกเอง
อ๋อเหรอ <laughs> นี่มากี่ครั้งแล้วฮะ
มาหลายครั้งแล้วจำทางไม่ได้จะกิน
อ๋อแล้วมาทำอะไร
มาหาอะไรกิน
หาอะไรกินส่วนมากมากับใครดีกว่า เอาแล้วกูงานเข้าอีกแล้ว ครับ อันนี้น้ำเปล่าจากเขาเอเวอเรสต์มาแล้ว เอ้ยไม่ใช่น้ำเปล่าเลยวะน้ำอะไรวะ
อันนี้น้ำใจจากหนู
อ๋อเจโจ้
หนูกินเอง
เขาเรียกน้ำใจเหรอวะ
นี่น่ากินนะน่ากิน
เอาดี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 เดี๋ยวมึงสั่งไม่กี่อันเนี่ย
หา
สามเลยเหรอเจ็ดเค
ไม่ได้กินคนเดียว
ไปปั๊บ อุ้ยอร่อยเหรอมึงทำหน้าให้มันอร่อยหน่อยดิ
อร่อย
<laughs>
ผิด
เออว่ะอร่อยเหรอ อร่อย <laughs> น่าอร่อยเหรอวะ ว่าอร่อยแบบญี่ปุ่น
ไม่
กูไม่ถ้าสมมติแบบสำเพ็งอ่ะ
อร่อย
อร่อย เรากลับมาที่คนนี้ครับ search Google อ่ะมึงไปถึงไหนละตอนเนี้ย
ได้มา25 ล้าน
นะอ่ะ
เหมาหมด25 ล้าน
เดี๋ยวให้หาเมนูครับไม่ใช่ให้มือไปเหมาร้านเขาครับโอเคอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้เนี่ย
อันนี้เฉาก๊วยนมสด
สอบไว้นมสดของใครของหนูแล้วลูก
ใช่
โอเคเอาแล้วเฮ้ยบัวลอยบัวลอยเอาดิเอาดิ
ฮะ
กูตื่นเต้นกับบัวลอยมากเอาทั้งคำเลยค่อยๆกัด เช็ดโตใจถึงใจถึงไอสัตว์เด้อ กูกำลังจะชมเลยเมื่อความชมกูขึ้นมาเฮ้ยหันไปสาวแป๊บนึงปั๊บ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  กลับมาหาสาวเดิม ไอ้เหี้ยกูจะโดนฝรั่งตีอยู่เนี่ยเฮ้ยใจถึงว่ะอันนี้ร้อนไหมร้อนก็เหี้ยแล้วเหี้ยน้ำแข็งเต็มเลย
โอ้
อ๋อเหรอ
ไม่บัวลอยพี่อยู่นี่
จริงอันนี้เมื่อกี้ของกูเมื่อกี้ใช่
อืม
อ๋อกูนึกว่าของมึงเอาบัวลอยมายังอ่ะดวบ
บัว
ซื้อ เจนิงรีวิวเอง
อร่อย
อร่อยปะเฮ้ยตาเลยตาเลย ตอนนี้มีอะไรบ้างไหนลองกดนั้นมาดิ สาคู เดี๋ยวให้มึงรีวิว
มี น้ำแข็ง
กูเชื่ออันเนี้ย
<laughs> น้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งธรรมดานะ
น้ำแข็งอะไรฮะ
น้ำแข็งลอยได้
โอ้โหทำไมมันถึงลอยได้ครับ
ไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์เหรอ
ทำไมวะ
เอาน้ำแข็งมันเบากว่าน้ำไงได้1 ล้าน ของชอบ CEO เรา
ไอ้เหี้ย
หอยแครงลวกจิ้มค่ะ
มึงไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ น้ำแข็งลอยแหมไอ้พวกมุกมีความรู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดไปกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ มาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรกัน
แปลงจะแปลงร่าง
แปลงร่างอ่ะแปลง <laughs> มึงปิดดีๆดิ เดี๋ยวแปลงร่าง
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็น
ฟิวเงาะเออได้อยู่ ป๊าดเปลี่ยนสายไล ชาวต่างชาติเข้าประเทศไทย
ไปไหน
นี่ของแปลกป๊าดแต่เมื่อกี้ได้ทั้งตัวใช่ไหมพี่เอาแล้วลองของเจ๊นิ้งกินแมงป่อง ป๊าด เชโต เชโตเขาบอกให้กินทั้งไหนไหนนะ
อ่านก่อน
หางอ่ะจัดมา อย่า
อร่อย
อร่อยอ่ะเอาอีก
กรอบนะ
เดี๋ยว เหี้ย ตกใจแม่
ยิ้มอะไรเผ็ด เผ็ดจากการแบบ
อุ้ยเอาดิเอาดิ
มันจะเลอะหน้าหนูไว้เนี่ย
ฮะไม่เละ
แต่เขาบอกว่าตรงท้องมันจะมีเนื้อ
ตรงท้องมาอะไรนะ signature
โอเคเหมือนกัน
<laughs> สั่งอะไรไปฮะ
กระเพาะปลาสองน้ำพริกไว้สองค่ะ
เก่งไปสองอีกแล้วเป็นไงฮะเปลี่ยนสไตล์ครับจากสาวคุณหนูเมื่อกี้ กลายเป็นสาวฮาวายแต่มาเที่ยวสำเพ็งได้ป่าวะตอนนี้ลุกอะไร
ลุกนั่ง โอเค
หลึงหนึ่งก็พอ
มีลุกนั่งกับลุกยืนนะ
ถ้าเป็นลุกเข้าไปในใจเธอแหละครับ โอ้กูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
ลุกไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร อะไรฮะ
มันแน่น
โอเคครับเก๊กฮวยมาแล้ว เก๊กฮวยเฮ้ยเหมือนน้ำมันเบนซินเลย
เป็นไงเจ๊หวย
ใช่กูรู้ว่าเก๊กฮวยว่าหาว่าอร่อยไหมตอนเนี้ย
ไม่เขาถามว่าเป็นไง
เป็นไงเก๊กฮวย เราเริ่มจะจูนกันไม่ติดแล้วนะนิ้งทุกวันเนี้ยมาแล้วจ้า เก๊กฮวยอร่อยเฮ้ยไม่ใช่กระเพาะปลา เป็นไงล่ะ
ทำไมแบตออกขนาดนี้ ไม่อายเขาบ้างเหรอ
กูไม่เคยอายใครอยู่แล้วโอ้ยทุกคน
เขาให้น้องไก่
เดี๋ยวไม่รอกูเลยเหรอโอ้
เป่าก่อนเป่าก่อน
โอเค ไอ้เหี้ย
ไปกินของร้อนไม่ได้อ่ะ
ปั๊บ ลิ้นแมว ลิ้นแมวอร่อย
ร้านนี้อร่อยเพราะว่าแบบปกติอะมากินร้านนี้แหละ
นี่เคยมากินแล้ว
จะไปกินแล้วแล้วเนี่ย
อ๋อล่อซื้อข้าวกูมากินนะครับ มาแล้วครับโอ้ดูจากเหงื่อแตกเราก็รู้นะฮะโอ้
ร้อนร้อนร้อน
เออ เออ
ผมอะ ร้อนเลย
ร้อนนะ โอ้ยสุดยอดเลยฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกันเราต้องฮึดเว้ยเราต้องฮึดเว้ย <laughs> มีวิธีที่ทำให้มันไม่ร้อนไหมฮะ
เอาน้ำแข็งหย่อนใส่ค่ะ
ขอบคุณคำตอบครับกลับมาที่เดิมฮะ อันนี้ก็ดูทรมานเนาะ
เออพี่เวลาหนูกินข้าวต้มอ่ะหนูน้ำแข็งเวลากินข้าวต้มแล้วมันร้อนอ่ะเอาน้ำแข็งหลอดแล้วใส่ข้าวต้มเลยอ่ะเย็นเลย
ใช่เหรอ
ไม่ต้องต่อจริงๆกินจริงๆนี่ไม่ได้แกง
ใครเขาทำกันครับเนี่ย <laughs> มันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
จริงๆเวลากินข้าวต้มอ่ะ
มึงกินมึงทำด้วยเหรอ โอ้ชัดเลย ถึงว่าพวกมึงไปกันได้กันได้เลยนะ ทรมานต่อ อร่อยเฮ้ยตอนนี้กฎของช่องเรานะเว้ยใครถ้าใครบอกว่าอร่อยต้องพูดภาษาญี่ปุ่น
ไม่
อ่ะ <laughs> เบาขึ้น
โอ้ยชี่
เฮ้ยถ้าคนญี่ปุ่นเขาต้องพูดดังๆใช่ไหมมึงเป็นคนสอนพี่อุไม่อย่างเงี้ย
ไม่พูดอย่างนั้น เขาลากเสียงเฉย
อ๋อ คนจริงไอ้สัสบอกเลย
ก็ยังไงก็อายเขาตายพอดี ฮะ
พี่ถามมึงพูดอุไม่ดังๆแบบซูดเข้าไปปุ๊บแล้วค่อยอุไม่นะ จัดไปหนู
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้แล้ว ปั๊บจัดมา
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อุไม่อุไม่
ไม่
ดังๆ โอ้
อายเขาอะ
เดี๋ยวมึงฟังพี่ชัดๆนะน้อง
อย่า
อ้าม
พี่คือตัวอะไร ตัวอะไร
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 나나나나나 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 나나나나.
จัดการไอ้น้อง
อะไรอ่ะ
จัดการดิ
กำจัดเหรอ
เออกำจัดสังหารมันโอ้ยนอ ใส่พริกไม่เกรงใจซีอีโอเลยใช่ไหมเผ็ดไหมฮะ
ไม่
ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดไหมฮะไม่เหลือ
หนึ่งสองสาม
ปั๊บเฮียกูสองปั๊บแล้ว โอ้ โอ้ เมื่อกี้กูจำได้ว่าพริกมันเยอะกว่านี้นะ อร่อยอร่อยปะ เออดีนะครับ แก้มโบ อร่อย ของดีเมืองนนท์ มึงเคลียร์กันให้หมดนะสังหาร โอเคปิดคลิปเลยดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คะนิ้งด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
โอเคบ๊ายบาย